อยากจะมีแค่ฉันและเธอ อยู่ด้วยกัน just together เรื่อง
วันนี้ขอลูกค้าเยอะๆนะยาย อย่ามัวแต่ยืนยิ้มล่ะ เฮ้ย
โอ
มาอีกแล้ว
้ น่ากินอีกแล้ว
แน่นอนอยู่แล้ว
อืม
นี่ คุณน่ะ เมื่อคืนคุณได้กลับบ้านไหมเนี่ย แล้วคุณไปนอนที่ไหน
จะที่ไหนล่ะพี่ ก็ใต้ต้นไม้ไง
นี่ สรุปว่า รู้จักกันปะเนี่ย
เมื่อกี้แค่บังเอิญเจอกันอะเห็นเขานอนอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วก็เอาอีกแล้วพี่ ขโมยกาแฟผมกินอีกแล้ว น่าจะชอบมึงนะ
ชอบครับ แล้วทำไมคุณไม่กลับบ้านไปนอน
อ้าว ก็คุณไม่ให้ผมนอนด้วยอ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่นะ ก็เมื่อคืนคุณมาขอข้าวผมกิน คุณกินข้าวเสร็จคุณก็ต้องกลับบ้านคุณสิ
สงสัยน่าจะตกงานมั้งพี่ แต่ก็ช่างเถอะไม่ใช่เรื่องของผม งั้นวันนี้ผมเอาอันนี้ อันนี้แล้วก็ไข่ดาวครับ
จัดให้
โอเค
ส่วนคุณเนี่ย ถ้าจะกินวันนี้เนี่ยนะ จ่ายผมมาด้วย
เอา
คุณ ถ้ายังไม่มีเงินเนี่ยหลบไปก่อนไปคนอื่นเขาจะสั่ง ข้างหลังอะไรดีครับ เรียบร้อยโบร
ขอบคุณครับ
กินให้อร่อยเอาดีครับข้างหลัง
เรื่องของคุณ
มัสมั่นนะครับ อะไรอีก ได้เลยครับเดี๋ยวนั่งรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจัดให้
พี่ชนแดนอร่อยมากเลยพี่
แน่นอนอยู่แล้วน้องชาย กินให้อร่อย
อร่อยเนาะ ไม่สั่งข้าวอ่ะไม่ตังกันเด้
เกะกะ
คุณ หน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ ผมบอกแล้วไงว่ามื้อนี้คุณต้องจ่ายมีเงินปะล่ะ รอที่อื่นก่อนลูกค้ามาแล้ว เอาอะไรดีครับ
อืมหิวอ่ะ อืม
คุณถ้าจะกินต้องไปต่อคิวคุณรู้ลูกค้าผมนู่น
โอ้ ยหิวหิวเยอะแล้วอ่ะ
ไปต่อคิวลูกค้าเยอะแยะเอาอะไรดีครับข้างหลัง สั่งเลยครับคิดซะว่าเป็น
อืม
มัสมั่นไข่เจียวนะครับอ๋อได้ครับแป๊บนึงนะครับ อะไรนะฮะหน่อไม้นะครับโอเค ได้เลยครับแป๊บนึงนะครับ จัดให้ครับไว้โต๊ะเลยครับเดี๋ยวผม จัดให้
คุณ
คุณนี่มันน่ารำคาญจริงๆนะ บอกแล้วไงว่า ไม่มีตังค์ไม่ต้องกินผมเลี้ยงคุณหลายมื้อแล้ว
นะผมหิว คุณ นะ
คุณลูกค้าผมมาต่อคิวแล้วถ้าอยากกินก็ไปต่อข้างหลังนู่น ไป <coughs> ข้างหลังรับอะไรดีครับ สั่งได้เลยครับ เอาอะไรดีครับ
เอา ข้าว ราด แกง มัส
สมัน
ส
สมัน
มันไก
ไก่
่
มัสมั่นไก่ได้ครับ
ครับ
ได้ <laughs> คุณสั่งเร็วๆได้เลยนะครับ แล้ว คุณเอาอะไรเพิ่มอีกไหมครับ คุณสั่งเร็วๆได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวผมฟังไม่ทัน
เอา ไข่
ดาว
เจียว
แทงหวยไม่ถูก ไข่เจียวนะครับ
ครับ
พอแล้วเนาะสองอย่างพอ เรียบร้อยครับ ทานก่อนแล้วค่อยมาจ่ายตังค์ก็ได้ครับ
จัดของให้เสร็จ นี่คุณ
อะไร
ครับ
คือ คุณ ท่าทางคนคุณนะ ผมรู้นะ
ผม หรอ
อืม
ครับ
ยังไงอะ โอ้ย นี่ คุณมาจากดาวโซโลใช่ปะ ใช่ปะ
คุณ รู้ จัก พวก เรา หรอ
ใช่
ครับ
ใช่ ท่าทางคุณชัดขนาดเนี้ย เอ้า
ใช่ แล้ว ครับ
เห็นไหมล่ะคุณ
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
ขยันหัวเราะด้วย จะกินมานี่มาเดี๋ยวช่วยนี่ใส่คุณเอาครับ แสดงว่าคุณมาจากดาวโซโลแน่ๆใช่ปะ คุณ ถามอย่างหนึ่งดิ แล้วทำไมคุณมาอยู่ดาวนี้ ฮะ อ๋อ ยังไงมัน
ฮ่า
อ๋อ
ยาย
มองทั้งนานแล้วคุณ อ้าวไม่พูดแล้วเหรอ อ๋อ อร่อย นั่นแสดงว่า คนที่เขามาอยู่ดาวนี้ก็เพราะว่า มันมีของกินอร่อยอร่อยอย่างนั้นเหรอ เป็นไปได้ เฮ้ย คุณที่เนี่ยเขาต้องใช้ไอ้เงินปะเงินที่ต้องแลกเปลี่ยนอะ เออ คุณมีให้ผมปะ
ฮะ
อ้าวไม่มีต่อคือมีให้ปะ
ข โมย
มันก็แค่ กระดาษธรรมดาไม่ใช่หรอ อืม
ไปแล้ว อะไร วะ
เนี่ย อะไรกันเนี่ย ทำไมทุกคนถึงมารวมตัวกันที่เนี่ย นี่อาหารที่นี่อร่อยจนทุกคนย้ายกันมาอยู่ที่นี่เลยเหรอ
ทำไรอ่ะ
พูดอะไรเนี่ย
จ่ายเงินมาด้วยค่ะ เมื่อเช้าพี่กินกาแฟหนูไปอ่ะ
เงิน
เงิน
ไม่มี
ไม่มีเงิน ไม่มีเงินกี่โมง ดูกระเป๋าดิ
อืมอุ้ย
โหแล้ว
อุ้ย อุ้ย
ไม่ร้อนเหรอเนี่ย ไม่มีเงินไม่ได้พี่ พี่ดิมก็ไม่ยอมจ่าย พี่ก็มากินฟรี
ไม่มีอ่ะ ไม่ใช่เงิน
อ่ะ นี่
อะไรอีกอ่ะ
เอาก็พี่ไม่มีเงินจ่าย พี่ก็ต้องทำงานใช้หนี้หนูสิคะ
ฮะ
ฮะนี่พี่ลืมเหรอ พี่กินกาแฟหนูไปตั้งแก้วนึงถ้าหนูกลับไปอ่ะ ไม่มีเงินจ่ายเฮีย หนูโดนไล่ออกแน่ๆเลย
เอ้า แล้วนี่ไม่ได้เลี้ยงเหรอเนี่ย
เลี้ยงเหรอคะ
เออ
พี่ดูสภาพแตนจะไปเลี้ยงใครได้ ไม่รู้แหละ ถ้าพี่ไม่จ่ายเงินแตนนะ แตนจะไปแจ้งตำรวจ
ฮะ ตำรวจเหรอ
อืม
เฮ้ย
ช่างมันเถอะค่ะ เอาเป็นว่าพี่ทำงานใช้หนี้แตน แล้วพี่ก็ไม่ต้องจ่ายค่ากาแฟนี่ เผลอๆอะพี่เหลือเงินซื้อกาแฟหนูเพิ่มด้วย โอเคไหมคะ
แล้วเงินนี่มัน เอาไปแลกข้าวได้ใช่ไหม
แลกข้าว
เออ
ก็ต้องแลกได้สิคะ โอ้ยอย่าถามมากอย่าถามมากไปทำงานได้แล้วทำงานอะไรโอ้ยเกะกะจริงๆโอ้ย
เฮ้ยเบาๆ เออมา
ไปเอาหัวมาเอาหัวมา
โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ย มองไม่เห็น
เห็นหรือยัง นี่แล้วพี่ก็แจกอันนี้
ใครอยู่ไหนบ้างอะ
แจกอันนี้เวลาใครเดินผ่านมานะนู่นมาแล้ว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 
แจกให้เหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เอาไปครับไป
พี่หยิบได้เลยนะคะหยิบได้เลยค่ะหยิบได้เลยค่ะ
บายครับสวัสดีครับ ใครอะ
แจกหนึ่งใบหนึ่งใบ
บาย
พี่หยิบได้เลยนะคะหยิบได้เลยค่ะ
ครับบาย บาย
เอออย่าเพิ่งหมุนสิ
บายครับ
นู่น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 ทางนู้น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 
คุณบาย
หยิบได้เลยค่ะหยิบได้เลยค่ะ
ครับบายครับ ครับบายครับ
พี่หยิบได้เลยนะคะหยิบได้เลยค่ะหยิบได้เลยค่ะ
บายครับสวัสดีครับ บายครับบาย
พี่
เอ้า
เดี๋ยวจะไปไหน
ไม่ใช่แตนเหรอ
ให้ผมไปอยู่กับคุณได้ไหมเพราะคุณทำอาหารแบบอร่อยมากจริงๆอ่ะแบบโคตรอร่อยเลยอ่ะ
อยากจะมีแค่ฉันและเธอ อยู่ด้วยกัน just together เรื่อง